อีสานใต้ story นะคะมื้อนี้พามารับชมบ้านเก่า บ้านโบราณนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือบ้านตาอีนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บ้านตาอีนี่จำตำบลบ่ได้บ่ฮู้ว่าจำบึงเจริญเออน่าจะเป็นตำบลบึงเจริญ อันนี้อันนี้บ่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านตาอีอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะกะบ่ถือว่าเก่ามากนะคะ แต่ว่าบ้านทรงเนี่ยสไตล์เก่าๆแบบเนี้ยมันสิบ่ค่อยหลงเหลือแล้วนะคะ ส่วนมากก็สิทุบทิ้งรื้อออก พากันไปสร้างเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ หรือว่าบ้านเพิงหมาแหงนนะคะ กันไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยได้มาถ่ายทำให้ได้รับชมกันนะคะ เพิ่นก็ยังอยู่อยู่นะคะ หลังนี้พ่อแม่ลูกหลานก็ยังอยู่เห็นบ่เพิ่นปลูกเปลใต้ตารางบ้านนะคะ หลานเพิ่นอยู่เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปประชุมอีหยังนี่แหละนะคะ อยู่แต่เพิ่นก็ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็บ่ค่อยกล้าขอเข้าไปถ่ายบนบ้านนะคะ เพราะว่าอ่าหลายๆหลังที่ผ่านมาขอเพิ่นขึ้นไปถ่ายเทิงบ้านเพิ่นบ่ได้รับอนุญาตนะนะคะ แต่ว่าก็ถ่ายเอาด้านนอกๆเอานะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ นี่แหละก็คือถนนสองสองสี่นะคะ มันสิมีบ้านเก่าๆแบบนี้อ่าหลงเหลืออยู่หลายหลังเลยนะคะ เดี๋ยวสิทยอยทยอยถ่ายให้ได้รับชมกันเด้อค่ะ ผู้ใดที่สนอกสนใจเรื่องแนวๆนี้เรื่องเก่าๆเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ ทุกเรื่องทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเก่าๆประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่าเรื่องเอ่อทั่วๆไปเรื่องปัจจุบันก็มีนะคะ ให้ได้รับชมกันในช่องอีสานใต้ story นะคะ ถูกอกถูกใจแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ยี่สิบบ่เอาเด้อ <laughs> นะคะเฮ็ดไปด้วยใจมันรักนะมาเบิงโอ่งนะคะ มาเบิงลายโอ่งอันนี้โอ่งหลังนี้นี่คือลายโบราณเลยนะคะ เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าอันเฮาบ่ฮู้ชื่อเนาะเฮาบ่ฮู้ชื่อว่าลายชื่อว่าลายอิหยังแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อคือกันว่าลายอิหยังแต่ว่าก็ก็ถ่ายให้ได้รับชมกันซื่อๆนะคะ อันนี้มาเบิ่งตารางบ้าน ตารางเรือนนะคะ ตารางเรือน ตารางเรือนนะคะ เพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละ บ้านหลังนี้ก็เฮ็ดทรงต่ำมาตั้งแต่ใดนะคะ เพิ่นเอ่อสอบถามเพิ่นแล้วว่าแต่กี้มันสูงบ่เพิ่นว่ามันก็ต่ำๆแบบนี้มาแต่ใดนะคะ ตามตามสร้างตามความชื่นชอบ ของแต่ละคนนะคะ เพิ่นอาจจะมักหลังต่ำๆก็ได้นะคะ เพิ่นอาจสิบ่มีงัวมีควายเลี้ยงใต้ถุนบ้านก็ได้ใต้ตารางบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็บันไดก็สิอยู่ออกมาเฮ็ดเฮ็ดมุกออกมายื่นมาทางนอกนะคะ คือกันกับหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้านที่เพิ่นก็สิมักเฮ็ดแนวนี้ แต่ว่าคือกันก็สิเป็นชานบ้านนะคะ ชานบ้านสมัยโบราณเนี่ยเขาสิเฮ็ดชานบ้านเด้แยกออกมาเป็นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดครัวนะคะ หลังนี้ก็คือกันก็สิมีชานบ้านยื่นออกไปคือกันนะคะ หน้าตรงหน้าต่างสมัยก่อนก็สิเป็นทรงนี้แนวนี้นะคะก็รับชมไปนำกันนะคะว่าเอ๊ะยุคหนึ่งช่วงหนึ่งคนเขานิยมสร้างบ้านแบบนี้เนาะภาคอื่นภาคใดเป็นจั่งใดแน่ก็เทียบกันเบิ่งนะคะ แตกต่างจากภาคอื่นกันบ่นะคะสำหรับมื้อนี้อีสานใต้ story ก็จากลากันไปก่อนเด้อมีความสุขทุกคน สวัสดีค่ะ